ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็เป็นฝาแฝดกันใช่ไหมคะ
แฝดพี่ค่ะ
แฝดน้องค่ะชื่ออะไรคะ
เหมือน ชื่อคุณพี่
มารุโกะ <laughs> มารุโกะ
ขอบคุณค่ะคุณน้องที่ตั้งชื่อให้ คุณพี่คิดไม่ออกจริงๆ
คุณน้องชื่อชิสกะ วันนี้เรากับเราจะมา เดี๋ยวเราใส่ชุดดำทำไมคะ
เราจะมา
ดูให้ดูชุด
แสดงละครกันค่ะคุณน้อง
ใช่แล้วนะคะ ละครเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับครูนะคะ
ซึ่งพวกเราแสดงเป็น
ต้นไม้
ก้อนก้อนหินค่ะ
<laughs> เราไม่แสดงหรอกค่ะบทต่อโต้ต้อยต่ำแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เราแสดงเป็นกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะคุณน้อง
เออใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป
เขาให้แบบนี้เราก็แสดงได้ทุกอย่าง
คนเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่แล้วอาจจะไม่เห็นนะคะตอนนี้เพราะว่า background ข้างหลังของเอ่อคุณพี่เป็นตึกคณะ
โอ้ยน้องคุณน้องหัวเถิก ซึ่งเรามาหา
เอ่อภาควิชาเทคโน
ซึ่งเรามาหาอะไรกิน
ซึ่ง <laughs>
ในห้องน้ำ
ปลวกมดแมลงสาบกิน
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นของโปรดของคุณพี่เลย
เป็นแค่เราเราเข้ามุมนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะชนเราสองคนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะคุณน้อง
แค่นี้
คุณน้องเลอะไหมคะตรงนี้
นะคะ คุณพี่เช็คค่ะ เอ้ยยังแปะอยู่
ขอบคุณค่ะคุณน้องเพราะว่าเขาสวย
เขาบอกว่าสวยแล้ว เขาชมคุณพี่นะหรอ
ใช่เลย เพราะว่าคุณพี่ถูกชมแบบนี้บ่อยมากเลย
โดดเด่น โอ้
คุณพี่ก็เลยแบบ
อย่างนี้นี่เอง
มีอาการเขินอายนิดต้องโอ้ตาย
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู <laughs> สนอ
รถค่ะ
เน
ข้างหลังของพวกเราก็คือสนอ
่ ใช่
อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะอ่ะตามกันมาเลยค่ะ
<laughs> อ๋อตามมาค่ะ ไปค่ะ อ๋อเข้าสนุกค่ะคุณพี่
ค่ะคุณน้องระวังค่ะ
วิ่งค่ะ
รถราเยอะแยะค่ะคุณน้อง
ตอนนี้เราวันนี้เราก็โดดเรียนมาทำอีเวนต์เออไม่ใช่ ไม่ได้โดดเรียนนะคะ
แต่คุณพี่ได้ลาอาจารย์แล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็ให้เอ่อลาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ลาเผื่อคุณน้อง
อย่าขำคุณพี่สิคุณพี่ทำอะไรได้
คุณน้องขำ
แบบนี้ด้วยเหรอคุณน้องตกใจใช่ไหมไม่เคยเห็นคุณพี่
คุณน้อง คุณน้องคุณน้องขำตัวเองค่ะคุณพี่คุณพี่น้องไม่ได้ขำคุณพี่
คุณน้องเราใช้เส้นทางไหนละดี
ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามีคนเยอะแยะ ดูรถสิคะ
ระวังคุณน้อง
คุณพี่ bye bye กล้องอะ bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ดีค่ะ
คู่แฝดโลกสะพรึงก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บาย